แบบห้อยก็มีพี่ห้อยร้อยห้าสิบแขวนได้ตังใดห้อยตังโต๊ะดาพี่มันล้างน้ำได้ของผมอยู่ได้นานให้น้องไข่มุกเนี่ยโอ้ยงามหลายสวยนะคะสดใสดี๋แบบเป็นอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่อะพี่พี่ไหนคะพี่สามร้อยห้าสิบ นล่เป็นยางพิชนก็ร้อยยี่สิอย่าไปจับเขาเด้องามบอพินองมาเมืองมาเบิงอ้่ลยย่เขาให้ผ่านได้ไหมเนี่ยเาให้ผ่านได้ไหมตรงนี้มันสุดอะไม่อย่าไปจับเขาเด้งามบอพินองมาเมืองมาเบิงอ้่ลย่ ช่ปั่มมมีช่อร้อยยี่องุ่นถูกไหมหนต่ะเอานี่ยายตั้งในบ้านนะพี่น้องมื่กี้หมาองุ่นคุณยายดูอุูกไหุนบัมใช่อ่ะเอานี่ยาย ตั้งในบ้านเนาะพี่น้องต้องกินหมากเอางูตาโทรตามแล้วฮัลโ,โหลฮัลโ,โหลอันนี้เป็นแจก,กันเนาะพี่น้องอันนี้ลูกอะไรอ่ะเป็นกล้วยไม้ยันยันนี่ลูกอะไรอ่ะเชอรี่ทองห้องโอ้ยงามงามเบอร์รี่อันนี้เชอรี่ค่ะเชอรี่อันนี้สตรอเบอร์ออรี่เนี่ย โอ hey, oh, no, ้ยงามหล่ะงามโพดโูสดื่นเนาะพี่นองเลงร้อยจ้งแต่ห้อยจะมีพี่ห้อยร้อยห้าสิบแขวนได้ตังใดห้อยตังโตกด้พี่มันล้างน้ำได้ของผมอยู่ได้นานห้องห่องโอ้ยงามงามให้ไปได้ มาคุณยายบะรีาอันนี้เชอร์รี่ค่ะอันนี้สตรอเบอรี่ยังนี่ซากุระพามาเบ่งกันซากุระจำลองนี่พี่น้องต้นไผ่ปาเนี้ยบอกให้ยายเธอซื้อให้ เธอจะไปเป็นอะไรนะนามามีผ่านได้ไหมคะมาแล้วอะ่ะโดนปรับห้าหมืนคือพอเห็นไข่มุกมาเมียค่ะแอบมาเที่ยวเรียนได้ยังคะยังนีง่ซากุระ พามาเบิงง่งกันสักุละจำลองนี่พี่น้องมองงงามเมีค่าแอบมาเที่ยวเรียนได้ยังคะ,งกกะให้น้องไข่มุกเลยโอ้ยงามหลายสวยนะคะสดใสงามเมีค่าแอบมาเที่ยวเรียน ได้ยังคะต้นไผ่ปาเนี่ยบอกให้ยายเธอซื้อให้เธอจะไปเป็นอะไรนะนางมากมีบเบอรี่อันนี้เชอร์รี่ะอันนี้สตรอเบอรี่อยจังแต่พ่อยท่มีพี่หร้อยห้าสิบแขวนได้ตังใดห้อยตังโกโกดพี่มันล้างน้ำได้ของผมอยู่ได้นาน ปนปบอกให้ยายเธอซื้อให้เธอจะไปเป็นอะไรนะนางมามีอันนี้เป็นเจอกันนะพี่น้องอันนี้ลูกอะไรอะ่ะเป็นกล้วยไม้ยมายยายนี้ลูกอะไรชิลรี่ลูกองุนหอไม่แบเดิมใช่เอ,อ้าน,นี่ยายตังในบ้านเนาะพี่น้องเมื่อกี้น้ตหมากอมุน เดบเป็นอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่อะพี่พี่หนยค่ะพี่สามร้อยห้าสิบเ่เป็นอย่างพี่ชนก็ร้อยยี่สิบต้นไผ่ป่านี่ะบอกให้ยายเธอซื้อให้เธอจะไปเป็นอะไรนะนางมะมี <c oughs> ให้น้องไข่มุกเนะ <c oughs> ี่ยอ้ยงามหลายสวยนะคะสดใส <c oughs> อันนี้ปเป็นแจกันเนาะพี่นอ้องอันนี้ลูกอะไรอะ่ะเป็นกล้วยไม้ยันยันนี้ลูกอะไรอ่ะเชอร์รี่ค่ะมีต้องร้องคุณหิวนะคะมาแล้วหิวค่อะอร่อยวะหิว,วข่าวอย่ยจะบอกเพกี่นเน่วว่าจะหิวข้าวน้องไข่มุกเป็นอย่างบเบอรี่อันนี้เ<า>ชอร์รี่ค่ะเชอรี่อันนี้สตอเบอรี่ ให้ตไ,ได้ใหตไ,ได้หนอ,อี่ชอบชปั่มกัมีชอ่อ,อ,อร้อยยี่สิบโอูเบียเป็นอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่อ่ะพี่พี่เหยคะพี่สามอย้สิอ๋อเริ่มเป็นอย่างพิชชนก็ร้อยยี่สิบห้องโอ้ยงามงาม ีปาน่บอกให้ยายเธอซื้อให้เธอจะไปเป็นอะไรนะนางมากมีรูองุ่นหรอไหมมอนเดิมใส่เลยอ้าวนี่ยายตั้งในบ้านเนาะพี่น้องก็งกินหมากองุ่นดอกไม้แห้ง,หหงอโอ้ยงามแห้งตาเลียยตามาเลี้ยตามาซื้อดอกไม้ แับห้อยก็มีพี่ห้อยร้อยห้าสิบแขวนได้ตั้งใด้ห้อยตากลูตะพี่มันล้างน้ําได้ของผมมีนี่นานมันเป็นไอ้นั่นเหรอเป็นผ้าใช่พี่เป็นผ้าเป็นยางนี่เคือยจะล้างน้ำได้หมดเลยโอ้ร <150. S 1> <อ>้อยห้าสิบหกแล้วอามามีต้องร้อง,องคุณหิวนะคะมาแล้วหิวคะ่ะอะไรวะหิวพ่อเนี่ยจะบอกเพ่อเนี่ยว,ว่าจะหิวข่าวน้องไข่มุกเป็นยางต้้้อองรจะ แต่ห้อยก็มีพี่ห้อยร้อยห้าสิบแขวนได้ตั้งใดห้อยต่างโกนะพี่มันล้างน้ำได้ของฟอมหนูได้นานให้น้องไข่มุกเนี่ยโอ้ยงามหลายสวยนะคะสดใสเขาให้ผ่านได้ไหมเนี่ยเขาให้ผ่านได้ไหมไหตรงนี้มันสุดอะ่ะ ไม่งามเมคค่ะแอบมาเที่ยวเรียนได้ยังคะต้นไผ่ปลาเนี้อบอกให้ยายเธอซื้อให้เธอจะไปเป็นอะไรนะหนางมะมีช้องห้องโอ้ยงามงาม คุณยายม,มาไปจุดนะคะอย่าง120นี่ช่อปัมก็มีชอ 120. ม่อ124เนี่ยโอ้ยงามหลางามพรรุ่มโพสดสืนะ่นเนาะพี่น้องบึงยังนี่ซากุระพามาเบิงง่งกัน ซากุระจำลองนี่พี่น้องบึ้งนี้ยังนี่ซากุระพามาเบิงง่งกันซากุระจำลองนี่พี่น้องบึ้งนี้ยังนี่ซากุระพามาเบิ่งกันซากุระจำลองนี่พี่น้องบึ้งี่ท้องห้องโอ้ยงามงาม ไปเจอกันนะพี่น้องอันนี้ลูกอะไรอ่ะเป็นกล้วยไม้ยายยายนนี้ลูกอะไรฟิลิปอย่าไป <แบ S 2> จับเขาเด้งามบอพี่น้องมาเบิงมาเบิงโอ้ใสซละยายให,ให้ไปได้นี่งามาเน่ยขาแอบมาเที่ยวเรียนได้ยังคะ ให้น้องไข่มุกเนี่ยอ้ยงามหลายสวยนะคะสดวยดอกไม้แห้งโอเคอุ้ยงามแห้งตา